ครับก็ขอสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้สะออนอุดรทีวีกลับมา พบปะพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ถือว่าเป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับเพื่อนๆนะ หลายคนที่อาจจะหลงหลงลืมลืมนะครับวันนี้เป็นวันอะไร ก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ว่าวันนี้นะครับเป็นวัน คล้ายวันเกิดนะครับคล้ายวันเกิด ขององค์หลวงปู่นะครับคล้ายวันเกิดขององค์หลวงปู่ทิม อิสริโกเทพเจ้าแห่งบูรพาทิศ วันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะครับ ซึ่งหลวงปู่ท่านก็เกิดในปี 2000 พุทธศักราช 2422 นะครับ 2422 นะครับวันที่ 16 มิถุนายน นับถึงวันนี้ก็ ครบ 142 ปีนะครับชาตกาลของหลวงปู่ ก็ขอน้อม กราบ หลวงปู่นะครับบารมีของหลวงปู่เหนือเศียรเกล้านะครับ ก็ถือว่าเป็นวันอันเป็นมงคลอีกวันหนึ่งนะครับก็น้อมจิตน้อมใจเมื่อเช้า ตัวผมเองก็ได้มีโอกาสทำบุญนะครับทำบุญใส่บาตร ทำกับข้าวกับปลานะครับแล้วก็ มาแต่งน้ำแดงนะผลไม้น้ำเปล่าแล้วก็หมากพลู เล็กๆน้อยๆนะครับกราบ ท่านนะครับแล้วก็พ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้า นะครับน้อมรำลึกถึงท่านนะครับใน บุญญาบารมีของท่านที่ได้ปกปักรักษา คุ้มครองป้องกันมาโดยตลอดนะครับในวันนี้นะถือวันดีนะครับก็ขออำนวยอวยชัย นะครับให้กับ ทุกท่านทุกคนนะครับขอบารมีหลวงปู่ได้คุ้มครองเราท่านทุกคนนะ วัน ที่ 16 มิถุนายนนะครับวันนี้นะ142 ปีชาตกาล นะครับผม ซึ่ง พูดถึงตัวเลขของหลวงปู่นี่ มีเหตุหลายอย่างอยู่นะครับเพื่อนนะ หลายคนไม่ได้สังเกตเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกัน ให้กำลังใจกันนะครับพูดคุยทักทายกันในวันอันเป็นมงคล นะครับในวันนี้นะไม่มี อาจจะไม่ได้พูดถึงวัตถุมงคลเท่าไหร่นักนะครับวันนี้นะ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันถึงตัวเลขนะครับพูดคุยกันด้วยเรื่องตัวเลขครับตัวเลขอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆมาดูสถิตินะมาดูสถิติของหลวงปู่ <laughs> วันนี้มาแปลกหน่อยนะครับ มาดูสถิติของหลวงปู่นะครับหลวงปู่ท่านเกิด 2422 ปีนะครับเพื่อนๆดูตัวนี้นะครับ นี่นะ นี่บารมีหลวงปู่อยู่ตรงหน้านี้นะครับท่านมีชีวิตนะครับ ไม่ได้ไปนานแล้วนะครับสำหรับวัดละหารไร่นะครับใครที่ใกล้ๆก็ไปนะครับท่านอยู่ตรงนั้น นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้เดี๋ยวมาดูวันเดือนปีเกิดของหลวงปู่เนาะ เดี๋ยวตัวนี้นั่นเพื่อนนะ นี่ครับวันเกิดวันศุกร์ที่16ครับวันศุกร์ที่16ตรงกับเดือน7ปีเถาะนี่ครับ2422เพื่อนดูนี้นะ หลวงปู่ท่านให้โชคไม่ใช่ธรรมดานะครับถ้าใครสังเกตนะครับ ผมเองไม่พลาดแน่นอนอยู่แล้วนะครับนี่นะ พอหลวงปู่อยู่กับเรานะครับอยู่กับเรา นี่นะครับนี่ครับ422นะ เมื่อเดือนมีนาคมนี้เองเนี่ยวันที่16มีนาคม2000นี่เนี่ย2,000 ปีเกิดหลวงปู่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆมาดูตัวนี้นะพรรษาหลวงปู่เนี่ย อายุ96ปีพรรษา72เพิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่นี่เองนะ สดๆร้อนๆนี่ครับเพื่อนๆนะสดๆร้อนๆสดๆร้อนๆนี่นะครับ นี่ครับ501272 72พรรษานะครับไม่ธรรมดานะครับนี่เพื่อนๆอย่ามองข้ามนะครับอย่ามองข้ามหลวงปู่อยู่กับเรานะบางทีมันอาจจะมีนิมิตบางทีมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรทำให้เราหงุดหงิดบางทีก็นึกอยากจะส่องพระบางทีก็ มีคนทักโน่นนี่นั่นนะครับเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนั้นเพื่อนนะ แล้วดูวันมรณภาพละสังขารของหลวงปู่นะ นี่นะครับ หลวงปู่ละสังขารวันที่16ตุลาคม2518เพื่อนๆดูนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ501272ล่าง18นะครับ นี่นะครับ18นะครับ ก็ เป็นยังไงนะครับนอกจากนี้ยังมีตัวนี้ด้วยนะนี่เลขหน้า เลขหน้าเลขท้ายนะครับ018ก็ยังมีอยู่นะครับนี่นะครับ เลขล่าง18เมื่องวดที่ผ่านมานะครับสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับวันนี้ คุยสัพเพเฮระกันนะครับในวัน142ปีชาตกาลวันนี้นะครับนี่18นะครับนี่18พ.ศ. 2518ยังเหลืออะไรที่มันยังไม่ออกคราวนี้ เพื่อนๆนะ2 3ไม่แน่นะครับ2ขามขึ้น7ค่ำเดือน6วันที่16สังเกตนะครับ16ตุลา16มิถุนายนอ้าว วันนี้ก็สัพเพเฮระนะสัพเพเฮระสัพเพเฮระนะครับแปลเป็นเดือน6ได้ด้วยนะเนี่ยแปลเป็นเดือน10ได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะก็เป็นสิ่งที่แปลก นะครับแล้วก็เป็น ส่วนที่น่าสังเกตอยู่เหมือนกันอย่าปล่อยอย่าข้ามไปนะเพื่อนนะ บางทีมันไม่แน่บางทีมันไม่แน่มันเป็นไปได้หมดนะครับ คราวนี้ก็ ก็มีหลายคน พูดคุยสอบถามกันเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องของ อะไรนะวัตถุมงคลนะครับวัตถุมงคล นะครับ แล้วก็วันเดือนปีพศอะไรอย่างนี้นะครับมันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ พูดคุยกันมาอยู่พอสมควรอยู่นะเพื่อนนะ ว่าอย่างเช่นเหรียญอะไรต่างๆที่ไปปรากฏอยู่หลังขุนแผนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ๊ะทำไมขุนแผนเป็น15เหรียญทำไมมันเป็น18อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีหลายวาระหลายสร้าง มาโน่นนี่นั่นนะครับก็มีการ สงสัยแล้วก็พูดคุยเป็นวงกว้างอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ศึกษายังไงมีข้อมูลแบบไหนก็ว่ากันไปตามนั้นนั่นเพื่อนนะมันไม่ได้อะไรมากมายนะ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการ ศึกษาในการรับชมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับ ภายใต้ความศรัทธาเดียวกันนะครับศรัทธาในองค์หลวงปู่เดียวกันนะครับในวันนี้ นะครับครบ142ชาตกาลเพื่อน142ชาตกาล142ปีชาตกาล ไม่แน่นะครับนี่หลวงปู่ท่าน96พรรษานะ นี่นะครับ96พรรษานั้นเพื่อนนะอย่ามองข้ามนะครับ ตะกี้ก็ เมื่อเช้าก็ไปขอพร ลองเสี่ยงดูครับเพื่อนนี่เมื่อเช้า พอดีทำบุญใส่บาตรแล้วก็มากรวดน้ำอุทิศให้นะครับก็ ถวายง่ายๆครับเพื่อนนะถวายง่ายๆวันนี้ก็พูดคุยสัพเพเหระนะวันนี้นะนี่ครับ ผมก็เมื่อเช้าก็มาตั้งจิตอธิษฐานขอ นะขอท่านนะครับ นี่ก็ถวายผลไม้เล็กๆน้อยๆหมากพลูบุหรี่ธรรมดานี่แหละครับ นะอันนี้ก็จุด ก็ได้ตัวนี้แหละเอาตามที่เพื่อนเห็นดูเอานะครับนี่นะ นี่นะครับนี่นะครับชัดไหม อะไรเนี่ย ได้ตัวนี้นะครับ มันมาอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเขียนให้เพื่อนดูแล้วก็อันนี้ได้ ตัวนี้ <laughs> นี่ครับได้ตัวนี้นะนี่ได้ตัวนี้ เนี่ยครับได้ตัวนี้ครับหลังจากที่ไหม้เสร็จแล้วนี่ได้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็สัพเพเหระนะครับในศิษยานุศิษย์นะครับศิษย์ศรัทธาบารมีกัลยาณมิตรนะครับมาพูดคุยกันเนาะพบปะกันในวันนี้วันสำคัญวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่นะครับ442 ปีชาตกาล นี่นะครับ ไม่แน่นะครับนี่นะไม่แน่นะ มันเหมือนกันอยู่นะครับนี่นะเพื่อนๆนะ มันเหมือนกันอยู่นะครับไม่แน่นะครับไม่แน่นะ มันเป็นไปได้หมดนะครับแต่หวยดังๆนะครับมัน8อะไรนะ8558อะไรเนี่ยดังมากๆนะครับ 8558 กับอะไร 62 เลข มาจากไหนก็ไม่รู้หรอกครับไม่มีขายนะครับพวกอะไร 73 ไม่รู้อ่ะ ก็จัดเลย ก็คงจะลองกลุ่มนี้ดูนะครับสำหรับ ตัวผมวันนี้นะครับก็เสี่ยงโชคเอานะครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะนะก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะวันนี้นะครับแล้วก็มันเป็น สำหรับเหรียญนะครับเหรียญที่หลายคนพูดถึงกัน โดยเฉพาะเหรียญพวกนี้นะครับเพื่อนนะ เหรียญเสมา8รอบ เดี๋ยวผมขอเอาไฟเข้ามาใกล้ๆนะเพื่อนจะได้เห็น นะครับเสมา8รอบนี่เสมา8รอบที่เป็น 2,000 นี่ครับ นี่นะครับเพื่อนนะ ที่เป็น 10อะไรเนี่ย นี่ครับ ที่เป็น16มิถุนา16มิถุนา2518ตรงนี้นะครับ ที่เป็นการพูดคุยกันอยู่นะครับก็คือ วันที่16มิถุนา2518นะครับ ก็ ทำไมไปปรากฏอยู่ในขุนแผน15นะครับทั้งๆอันนี้เป็นพ.ศ.ทีหลังนะครับก็มีผู้รู้แล้วก็มีหลายๆคนนะครับก็ได้ไปศึกษาอะไรต่างๆตำรับตำราบันทึกที่เขามีไว้อยู่นั่นเพื่อนนะ ก็ขออนุญาตได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แปลว่าอย่างนี้นะครับเหรียญนี้นะมันเป็นเหรียญ เพื่อนดูดีๆนะครับเพื่อนก็ดูว่าเขาเป็นเหรียญ ที่บอกว่านะครับ ที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบนะครับพระครูภาวนาภิรัตทิมนะครับ วัดละหารไร่ระยอง16มิถุนายน2518นะครับอายุครบ6รอบนะครับ8รอบนะครับเพื่อนนะ คำว่า8รอบนะครับ8รอบนะ8รอบก็คือนะครับ8รอบนะครับ นะ12 8ก็96ปีนะครับ นะ96ปีซึ่งหลวงปู่จะครบ96ปี8รอบเนี่ยก็คือนับเป็นปีพ.ศ.จะเป็นปีพ.ศ. 2518นะครับ ก็เลยปรากฏนี่เนี่ยก็คือปรากฏอยู่ในเหรียญนะครับ จะครบ96ปีก็คือ8รอบในปี 2518 ซึ่งวันที่ก็คือวันเกิดของหลวงปู่นะครับวันเกิดหลวงปู่คือวันที่16มันก็เลยเป็นเหรียญที่บอกว่าครบ8รอบเมื่อ จะตรงกับวันที่16มิถุนายนนะครับเพื่อน16มิถุนา2518ก็เลยปรากฏอยู่ในเหรียญนี้แปลว่าเหรียญที่ มีการ เจาะลึกในกลุ่มพื้นที่อะไรต่างๆก็ดีนะครับ ก็ว่ากันไปนั่นเพื่อนก็ใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะก็จะครบ8รอบก็คือวันที่ 16 มิถุนายน 2548 นะครับไม่ใช่สร้างปี 18 นะครับเป็นเหรียญที่ทำก่อนล่วงหน้านะครับ หลวงปู่ทำมาก่อนล่วงหน้า แล้วก็ตามที่รู้ๆกันคือเริ่มตั้งแต่มีโลหะเนี่ยงานโลหะตั้งแต่ 2512 เป็นต้นมานะครับไม่ว่าจะเป็น กริ่งก็ดีเหรียญต่างๆก็ดีก็เริ่มมาประมาณนั้นนะครับแก่บล็อกแก่อะไรมีหลายพิมพ์หลายวาระ มีคณะศรัทธานะคณะศรัทธาหลายกลุ่ม นะกลุ่มทหารเรือกลุ่ม คหบดีนะครับกลุ่มพ่อค้าชาวจีนนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็มีมากมายหลายอย่าง หลายกลุ่มนะครับ รวมทั้งวัดสร้างขึ้นมาเองก็เยอะนะครับประมาณนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของบล็อกของอะไรต่างๆมันก็เลยเกิดมาอย่างหลากหลายนะครับจนกระทั่งเป็นประเด็นอยู่นั่นแหละนะมันก็เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ในการพิจารณาก็แล้วกันนะครับภายใต้ความศรัทธาเดียวกันนั่นเพื่อนนะโอเควันนี้ก็มาดูตรงนี้รวมทั้งเหรียญ พระเจ้าตากด้วยนะครับก็มีบันทึกอยู่พยายามไปดูก็แล้วกันนะครับผมไม่ลงไปลึกเพราะตัวนี้มันมีข้อมูลอยู่หลากหลายนะครับให้เราได้ ศึกษาและเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่ นะครับโอเคนะวันนี้142 ปีชาตกาล ของหลวงปู่ทิมนะครับเทพเจ้าแห่งบูรพาทิศนะครับท่านอยู่กับเรานะครับ ก็ หวังว่าทุกท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืม น้อมรำลึกถึงหลวงปู่ท่านบ้างนะครับพ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้ง5นะครับ ส่วนคาถาหลายคนก็ใช้นะ คาถาเนี่ยหลายคนก็ใช้อะไรนะ อิติสุขโตนะครับอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ มะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธนั้นเป็นของหลวงปู่เนาะแต่ถ้าใครจะน้อมถึง ขุนแผน นะขุนแผนเป็นหัวใจขุนแผนก็เพิ่มคำว่าสุนะโมโลเข้าไปนะครับง่ายๆนะครับสุนะโมโลเข้าไป มันก็จะเป็นอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะสุนะโมโลมะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธ ก็ประมาณนี้นะครับหรือใคร จะเอาเป็นพระศิวลีนะครับก็เพิ่มคำว่านาชาลิติเข้าไปก็ไม่ยากนะครับนาชาลิติ นะครับสุนะโมโล นะครับ นาชาลิติหรือเป็นชูชกอะไรต่างๆเนี่ยชูชก ก็นำเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนนะนำคำบูชาเข้าไปได้เลยครับไม่ผิดแต่ประการใดนะครับไม่ผิดแต่ประการใด โอเคนะครับ ก็เป็นคำบูชาหลวงปู่ซึ่งเราก็ได้ปฏิบัติกันมาแล้วล่ะนะครับ อันนี้ตำรับตำราก็มีเยอะนะผมมีเยอะๆอยู่นะเพื่อน เพื่อนครับมีเพียบเลยล่ะไม่ต้องนั่น มีเยอะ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 ก็ดู หลากหลายข้อมูลเพื่อเป็นองค์ความรู้เนาะหลากหลายข้อมูล เล่มโน่นบ้างนี่บ้างเป็น20เล่มนะครับเป็น20เล่มสำหรับข้อมูลหลวงปู่ ข้อมูลในเชิงลึกข้อมูลใน อะไรต่างๆก็พอจะมีนะครับก็พอจะมี นะครับผมก็ว่ากันไปสำหรับวันนี้นะครับ142 ปีชาตกาล องค์บารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับแห่งวัดละหารไร่ผมละ สางซาผมต้องไปกราบท่านอีกแน่นอนอยู่แล้วนะครับไปทุกปีครับไม่เคยพลาดนะครับไปทุกปีไปกราบหลวงปู่นะครับไปทีไรก็ขนลุกทุกทีนะครับ ใครที่ไปอย่าลืมไปที่ งานไม้ด้วยนะงานไม้เป็นโบสถ์เก่าผมไปตั้งแต่เขา ยังไม่มีองค์ใหญ่นะครับ ในยุคนั้นยุคเก่าหลงที่หลงทางไว้แหละ นะครับ ก็ไป กราบกุฏิเก่าๆอยู่นะครับบรรยากาศเก่าๆนะครับ ก็หลังจากโควิดส่างซาก็คงจะมีโอกาสได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่อีก แต่ไม่เป็นไรช่วงนี้ก็น้อมจิตน้อมใจอยู่ที่บ้านเอาก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านที่ ทักทายกันเข้ามาว่าประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญมันทำไมเป็นปี 2518 นะครับแล้วทำไมไปปรากฏอยู่หลังขุนแผน 15เนาะก็ประมาณนี้นะครับมันเป็นปีนักษัตรนะครับ8รอบนะครับนี่8รอบคำว่า8รอบก็คือ นะหลวงปู่จะครบ96ปีนะครับ96ปี8รอบ12 8 96ในวันที่16มิถุนายนซึ่งเป็นวันเกิดหลวงปู่และก็ตรงกับพ.ศ. 2518ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เพื่อนนะ โอเคนะครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้พิเศษก่อน นะ ก่อนที่จะสำหรับไลฟ์นี้ก่อนที่จะพักสำหรับไลฟ์นี้เนาะก่อนที่จะหยุดไลฟ์นี้นะครับ นี่ครับเพื่อน เป็นของดีนะครับนี่ของดีของดี ก็คราวก่อนก็ได้นำเรียนอยู่ว่า สำหรับลูกอมอ่ะลูกอมนะครับเขาก็จะมี ลูกอมก็จะมีเนื้อหามวลสาร นะครับเนื้อหามวลสารก็แล้วกันนะว่าอย่างนี้เนาะ เนื้อหามวลสารเหมือนกันกับองค์ขุนแผนนะครับเหมือนกันกับองค์ขุนแผน แปลว่าถ้าเป็นองค์ขุนแผนกดแล้วปั๊มแล้วมันเศษเล็กๆน้อยๆไม่พอที่จะเป็นองค์พระได้ก็มาทำเป็นลูกอมนะครับ มาทำเป็นลูกอมเอาไว้ใช้ นะครับ มันก็จะมีลูกเล็กบ้างใหญ่บ้างนะก็ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นลูกอมเนี่ยมันก็จะไปอิงกันกับองค์ขุนแผน สามารถเทียบได้ว่าขุนแผนเนื้อนี้ลูกอมจะเป็นเนื้อนี้แสดงว่าสร้างวาระใกล้เคียงกันหรือวาระเดียวกันนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยเอามาให้ลงไม่รู้ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับผมพยายามนั่นอยู่ ยังไม่รู้ว่ามีใครมีที่ไหนบ้างนะครับนี่พยายามตามอยู่นะครับ ผมพยายามตามอยู่นะครับชุดนี้นะมันเป็นลูกอม ลูกอม เทียนชัยครับเนื้อเทียนชัยเพราะว่ามันมีพระที่สร้างเนื้อเทียนชัย เพราะฉะนั้นลูกอมผมก็ว่ามันต้องมีนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเจอนะครับ นี่นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่า มันมีอยู่เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับเนื้ออื่นๆนะครับนี่นะครับ เหมือนกันกับเนื้ออื่นๆนะครับว่ามีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมมีแค่นี้เพื่อนมีแค่นี้ไม่รู้เหมือนกันว่า มันไปอยู่ที่ไหนกันหมดนะครับ ใครไป กักตุนอะไรไปอยู่ที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่รู้แน่นอนว่ามีแน่นอนเพราะว่าเขามีสร้างมงคลเป็นเนื้อเทียนชัยด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งชินบัญชรเนื้อเทียนชัยเป็นพระรูปบูชาพระเทียนชัยมันก็ต้องมีเหลือบ้างนะครับแต่คราวนี้เดี๋ยวก็เอามาให้เพื่อนดูนะครับว่ามันเป็นแบบนี้แหละ นะครับ มันมีอยู่นะครับแต่มันค่อนข้างจะหายากผมสันนิษฐานว่าเพราะเนื้อเทียนชัยเขาไม่ใช่เนื้อที่ มันแข็งแกร่งอะไรมากนะครับเขามี อะไรอ่ะโดนความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยเขามันก็จะอาจจะมีการชำรุดเสียหายได้ง่าย หล่นมืออะไรต่างๆเนี่ยหรือโดนกระทบกระแทก อะไรกดเขาก็จะเปลี่ยนรูปเสียรูปไปนะครับอันนี้ผมก็เก็บไว้อย่างดีอยู่ตรงนี้อยู่พอไว้ศึกษาประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะมาดูเนื้อใกล้ๆกันบ้างนะครับมาดูก็ประมาณหนึ่งนะครับเนื้อเทียนชัยมันก็คงไม่มีอะไรมากนะเพื่อนเนาะ เนื้อเทียนชัยมันก็ดูง่ายๆนั่นแหละนะครับแต่ก็มาดูเดี๋ยวสภาพ กายภาพของท่านบ้างนิดหน่อยนะครับ จะเห็นนะครับก็สภาพก็จะเห็น ตามกระบวนการวิธีก็คือมันจะมีเป็นบอลเป็น บอลทองบอลฝุ่น ผมว่าเป็นบอลฝุ่นนะชุดนี้เป็นบอลฝุ่นนะครับ แล้วก็มีขาวๆโรยบ้างปะปายนะครับ ผมกลัวมากเลยที่จะมาติดเนี่ยมันจะมาติดฝุ่นติดอะไรนะครับเพราะเขาเป็นเนื้อเทียนชัยมันจะติดง่ายระวังระวังมันติด แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราพุทธคุณอย่างเดียวเดี๋ยวเอา ชุดนี้เขาจะมีโค้ดเลข3ด้วยนั้นเพื่อนเดี๋ยวมาส่องให้ดู มันจะ ผมยกสูงขึ้นมานะครับยกกล้องสูงขึ้นมา เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดหน้าไฟสูงๆก่อน นี่เนี่ยฝุ่นพวกนี้ต้องค่อยๆเช็ดนะครับเดี๋ยวมันจะเสียรูป เนี่ยฝุ่นที่เขาเกาะอยู่ นี่นะ เห็นไหมล่ะเนี่ย อ๋อ นี่ครับเขาจะกดเลข3นี่ครับเพื่อนนะเขาจะกดเลข3ครับ มันก็จะเป็นบอลน่าจะเป็นบอลฝุ่นครับ นี่ครับ เป็นเทียนชัยลูกอมเทียนชัยก็มีนะนี่เขาจะเป็นน่าจะเป็นบอลฝุ่นผมว่า นี่นะครับนี่ เนื้อลูกอม เทียนชัยนะครับลูกอมเทียนชัยมันมีนะครับมีนะแต่ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหนบ้าง ก็ตามจีบตามแถมไปทางพื้นที่ก็ไม่มีนะครับไม่มีนะ น้องนุ่งที่อยู่ทางโน้นก็ไม่มีเหมือนกันนะครับดูนะครับนี่ลูกอมอันนี้เป็นลูกเล็ก ทำยังไงจะให้เห็นเอ๊ะ เดี๋ยวนะมัน หรือยังไม่ได้ขยายแล้ว ซูมแล้วนะครับเดี๋ยวนี่ครับ นี่ก็จะเป็นรอยกดเลข3ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอะไรที่ ติดอยู่ผิวของท่าน นะกระจายกันไปทั่วองค์ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกสักองค์สององค์เดี๋ยวองค์ใหญ่ๆบ้างนะครับ นี่นะ จะเป็นลูกประมาณนี้เพื่อน นี่วันนี้เราปิดท้ายด้วยของดีนะครับ ก็ขอให้ใครที่ได้ชมคลิปนะ ก็ทำอะไรอย่าติดอย่าขัดนะครับให้กลม เหมือนกับลูกอมกินกลมๆเลยนะครับทำอะไรกินกลมๆนี่โค้ดนะครับโค้ดนะครับ นี่โค้ดนะครับ โค้ดเลข3นะครับกดเลข3นะครับ นี่วรรณะของท่านก็จะประมาณนี้ ทำอะไรอย่าติดอย่าขัดนะครับให้ราบรื่นไร้อุปสรรคนะครับให้กลมให้เกลี้ยงทำอะไรราบรื่นแบบลูกอมนะ วันนี้นะครับในวันสำคัญ142 ปีชาตกาล และเป็นวันสำคัญอีกของสำหรับคนที่ชอบลุ้นหวยกัน <laughs> นะครับวันนี้วันที่16นะครับวันเกิดหลวงปู่ด้วยนะ16 มิถุนายน เอาละครับเนาะก็คงจะเพียงพอสำหรับวันนี้วันดีๆนะครับผมจะเก็บไว้อย่างนี้นะครับผมกลัวมันละลายกลัวมันโดนอะไรก็เก็บไว้เฉพาะของเขา มันไปทับลูกอมส่วนอื่นไม่ได้นะผมก็ต้องเก็บไว้อย่างนี้แหละใส่ตลับทองไว้ นะครับ ก็เก็บไว้เอาไว้ศึกษากันต่อไปนะครับ ด้วยศรัทธาบารมีของหลวงปู่มีเท่านี้มีเท่านี้ไม่เยอะ มันหายากผมตามหาอยู่เอ๊ะมันหายากจริง อาจจะเป็นเขาไม่สมบูรณ์นะผมว่านะสันนิษฐานว่าอย่างนั้นเพราะเนื้อเขา แต่ว่าผมว่ามันมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่เคยเอามาลงวันนี้ก็ถือโอกาสเนาะ ถือโอกาสนะครับเพื่อนๆเอามาให้ชมกัน นะครับ เอาละครับวันนี้นะครับเป็นวันดีๆนะครับของ สายศรัทธา อนุรักษ์บารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองด้วยความเคารพรักศรัทธาในบารมีหลวงปู่นะครับโอกาสวันนี้ขอตั้งจิต อธิษฐานตั้งจิตตั้งใจนะครับน้อมกราบนมัสการ หลวงปู่นะครับเหนือเศียรเกล้านะครับ ก็ขอ บุญญาบารมีนะครับของหลวงปู่ได้ ดลจิตดลใจให้ พวกเรานะครับได้ คิดดีทำดีนะครับเจริญรอยในทางธรรมตามหลักคำสอนของหลวงปู่นะครับตลอดจน ดลจิตดลใจให้มีโชคมีลาภทำงานการอะไรต่างๆก็ขอให้สำเร็จสำเร็จ ตามเจตนานะครับอย่าติดอย่าขัดนะครับอะไรที่มันยากก็ให้มันง่าย ที่ มันง่ายอยู่แล้วก็ขอให้ง่ายยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่รวยอยู่แล้วก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ใครที่ยังติดยังขัดก็ขอให้ปลดปล่อยลงไปนะครับด้วยอำนาจบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก เทพเจ้าแห่งบุรพาทิตนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะ ก็เป็น142 ปีชาตกาล 16 มิถุนายน 2564 น้อมกราบสักการบูชานะครับเหนือเศียรเหนือเกล้านะครับไปยังหลวงปู่ทิม นะครับพระผู้ทรงปัญญานะครับขอบุญญาบารมีของหลวงปู่ทิมนะครับได้ดูแลปกปักรักษาศิษยานุศิษย์นะครับคณะศรัทธาทุกท่านทุกคนเนาะกัลยาณมิตร ที่เข้ามารับชมกันทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด ติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็แล้วกันนะครับพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปวันนี้นะครับขอให้เฮงๆรวยๆครับทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ